สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้ผมออกมาเดิน วิ่งค่อนข้างจะสายพอดีเมื่อวาน เอ่ออัดคลิปดวงต่างๆเยอะไปหน่อย ก็เลย วันนี้ออกมาเดินออกกำลังช้าหน่อยนะครับ เอ่อวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการสร้างความประทับใจ ให้กับเอ่อคนที่เรา สนทนาด้วย นะครับ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นเพื่อน เป็น ลูกค้า เป็นเจ้านาย เป็นคนรัก เป็นใครก็ได้ครับ คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย นะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าคนเราเวลาเจอเจอกันเนี่ย สมมุติว่าเราเจอใครคนใดคนหนึ่ง ที่เราเอ่อรู้จักเขาอาจจะสนิทหรือไม่สนิทในระดับใดระดับหนึ่งก็ตาม พยายามมองในส่วนดีของเขานะครับ แล้วก็ เอามาชม หรือให้นึกถึงความสำเร็จของเขาแล้วก็พูดถึง แต่คนบางคนแม่งไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับนะครับ ชอบไปนึกถึงสิ่งที่เขาทำพลาด สิ่งที่เขาเฟลมาแล้วก็ไปพูดถึง ไปพูดทำหาอะไรครับ เออ บางคนมันแบบว่า พูดโดยความที่มันไม่รู้สักกระเบืออะไร หรือพูดเพราะว่า จะได้ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ว่าเออ เขาไม่สำเร็จ เราเองอาจจะมีเรื่องไม่สำเร็จอยู่ เออ มันก็มีเพื่อนไว้ไม่สำเร็จเหมือนกัน ไอ้พวกเนี้ยแม่งเป็นความที่คิดอะไรที่แม่งแบบตื้นๆคิดโง่ๆนะ นะ เวลาทักใครให้นึกถึงความสำเร็จของคนคนนั้น นะครับ แล้วเขาจะยิ่ง โอ้โห เปิดใจเปิดรับมิตรภาพเราได้อย่างดีมากเลย เจอกันครั้งต่อไปหรือคุยกันครั้งใด เขาก็อยากที่จะคุยอยากที่จะเป็นมิตรกับเรา ยกตัวอย่างเช่น ผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง นะ สมมุตินะ ไปเดินไปเจอเพื่อนเก่าคนหนึ่ง เพื่อนเก่าคนเนี้ยเขาเคยไป แข่งขันสมมุตินะครับ ไปแข่งขัน เอ่อ แบดมินตัน แล้วก็ชนะมานะ ประโยคที่จะทักเขาและสร้างความประทับใจมากที่สุดคือ พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีของเขาแล้วฮะ นะฮะ เช่น โอ้โห จำได้นะว่าเมื่อประมาณปีหกสองเนี่ย คุณไปแข่งแบดมินตันชนะมา โอ้โห คุณสุดยอดนะ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าคุณเนี่ย เอ่อ ใช้ทักษะอะไรนะครับ ถึงเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แบบ สุดยอดจริงๆ แค่นี้เขาเกิดความประทับใจแล้วครับ เราไม่ได้ไปชมอะไรจนโอเวอร์ ไม่ได้ไปชมจนเขามีความรู้สึกว่าอีห่านี่แม่งตอแหล ไม่ใช่ เราพูดเรื่องจริง แต่บางคนเนี่ยพอเจอใครปุ๊บ แม่งจะมักจะไปพูดไปทักไอ้เรื่องที่เขาแบบ คือคนเราแม่งพื้นฐานมนุษย์เนี่ยมันชอบฟังเรื่องที่ดีนั่นแหละฮะ นะฮะ โอเค คุณอาจจะเอ่อทักทายเขาในประโยคอื่นๆก่อน แล้วก็มาพูดถึงสิ่งเหล่านี้ บางคนน่ะ ควาย ผมอยากจะพูดแบบนี้ชอบไปทัก โอ้ย อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดำขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เออ เออ แล้ว แล้วนึกในใจแล้วกูไปดำมันหัวมึงยังไงอะ สมมติถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเราจะคิดแบบกวนตีนบ้างอะ เออ หรือบางที โอ้โห ไม่เจอตั้งนานนี่ รู้สึกโทรมไปนะ อ่ะ อีหา มึงเองก็แก่ขึ้น ถูกไหมฮะ เนี่ยคนเราแม่งแบบว่ามี คำทักอะไรที่ คือทักแบบไม่คิดอะนะครับ ส่วนที่เขาดีๆมากมาย เสื้อผ้าเขาก็สวย เออ นะครับ แล้วก็น้ำหอมเขาก็หอม รถที่เขาขับก็สวย มึงไม่มีปัญญาไปทักเขา ไปทักไอ้เรื่องที่พยายามไปหาจุดด้อยเขา นะฮะ เนี่ยแหละครับ ถ้าคุณรู้จักการทักคนที่ดี นะ แล้วคุยอะไรก็ตามพยายามอย่าไปคุยด้าน dark ด้านลบมาก บางคนพอเจอใครปุ๊บแม่งชอบคุยแต่เรื่องดราม่า เรื่องปัญหาในชีวิตมึงอ่ะ อืม เคยคิดไหมว่าเขาจะอยากฟังปัญหามึงขนาดไหน มันก็ไม่ไม่ไม่มีหรอกฮะ คนเรามันก็อยากจะฟังอะไรที่มันรู้สึกสบายใจเท่านั้นแหละ คุยได้บ้างแต่พอหอมปากหอมคอ ไม่ใช่พอคุยเสร็จแล้ว พอเขาเจอมึงครั้งต่อไปเขานึกแล้วอีนี่แม่งคุยเรื่องเดิม ไอ้เหี้ยปัญหามันนั่นแหละ เยอะเหลือเกินนะฮะ นี่แหละครับคือเคล็ดลับง่ายๆ โชคดีครับ เดี๋ยวผมเดินต่อก่อน แดดออกบ้างร่มบ้างก็เดินไปมีความสุข ขอบคุณมากครับ